เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Summoners War Chronicles นะครับผม มาฮะทุกคนฮะวันนี้นะ เรามาเล่นกิจกรรมประจำอาทิตย์กันนะ มาอัปเดตกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจในอาทิตย์นี้บ้างนะครับผมนะ ผมขอแนะนำอันแรกเลยครับทุกคนนะ summon อันใหม่ครับนี่นะครับผมเราจะมา summon กันด้วยวันนี้นะครับนี่นะ ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ผมได้พูดถึงไปนะกระต่ายสาวบูนะฮะธาตุน้ำนะตอนนี้มาแค่ธาตุน้ำแล้วก็มืดแสงนะครับผมส่วนลมกับไฟน่าจะรออัปเดตเอ่อทีหลังนะคล้ายๆจักรพรรดิสายฟ้าเนาะที่มาธาตุเดียวก่อนตอนนั้นนะครับผมนะเราก็จะมาเปิดกันหนึ่งการันตีนะครับถ้าได้ไวกว่านั้นก็อาจจะหยุดก่อน <laughs> เอาไปเปิดอย่างอื่นดีกว่า แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะมันก็จะลิงก์มากับตัวของอัปเดตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ week นี้ด้วยนะครับผมนะเออแป๊บหนึ่งอันนี้นะอันแรกนะครับผมนี่ของขวัญเปิดตัวนะฮะของอย่างจุใจนะครับผมแจกของดีมากนะคัมภีร์เวทมนต์เรนโบว์มอนนะครับผม เอ็กซ์ พี นะ นี่นะแล้วก็มีตัวของ สี่ห้า ดาวมาด้วยนะครับผมนะอ่าค่อนข้างดีแล้วก็รางวัลพรีเมียมนะในการซื้อนะอันนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่มนะครับถ้าเราทำภารกิจตรงนี้นะครับผมเนาะนี่นะมันมีปกติมันจะแจกหนึ่งตัว ก็น่าจะแจกเหมือนกันปะวะแล้วก็มีในส่วนของอันนี้นะฮะถ้าเราได้กระต่ายสาวบูมานะครับผมนะเราก็จะได้ตรงนี้เพิ่มนะครับผมนี่นะฮะคือแรกเสร็จแล้วพอได้แบบว่าตัวของมอนมาเราก็จะได้รางวัลหลังฟรีด้วยนะครับผมตามที่เห็นที่มันล็อกอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็พ่วงจากอันนั้นนะครับถ้าเปิดครบสามร้อยครั้งนะเราก็จะได้นี่นะครับผมของเพิ่มขึ้นตามนี้นะครับเดี๋ยวยี่สิบสามวันนะผมน่าจะยังเปิดไม่หมดนะรอบนี้เพราะว่าจะเปิดสูงสุดก็แค่สองร้อยตัวนะตอนนี้มีตัวอะไรน่าสนใจบ้างขอดูแป๊บหนึ่งถ้าเราเปิดกระต่ายสาวสายบูไปแล้วกระต่ายสาวบูกระต่ายสาวสายบูโอ้ยเรียกชื่ออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เราไม่มีเลยอะดูดิโอ้เสียดายมากนะครับเขาอุตส่าห์อัปเดตมาตัวแบบเด็ดๆทั้งนั้นผมไม่มีสักตัวนะแพนด้าผมมีครบแล้วว่าดีคงไม่เปิดเล่นนะโอ้จะบอกว่าขอแบบสองร้อยโลเหรอก็ไม่ใช่ปะวะเราก็เออมันไม่การันตีก็ดีแล้วว่าแบบมาไวๆก็ดีแล้วนะแต่ถ้าสักร้อยยี่สิบโลขึ้นไปผมว่าผมจะเปิดเอาอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะผมดูแล้วค่อนข้างเก่งนะครับชุดแปลงร่างมันดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แล้วรอบนี้แบบว่าแอบน้อยๆแล้วเนี่ยเออน้อยมากเลยบีแค่เพิ่มแค่ตรงผู้ตรงนี้นะแล้วก็ไอ้ผู้ตรงผมมานะ ไม่ค่อยเยอะอ่ะดูไม่ค่อยแบบเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อ่ะเหมือนเพิ่มเครื่องประดับมานะฮะอันนี้เป็นนักรบนะครับผมนะเอ่อเน้นเลือดนะครับคือเห็นป่ะทุกคนถ้าสมมติว่า def ของเป้าหมายสูงกว่าเรานะจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับอัพเลือดอย่างเดียวนะครับตัวนี้จะไม่เน้น def นะปั้น def ให้น้อยๆก็น่าจะดีนะผมว่านะครับผมนะอ่าประมาณนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งส่วนมืดแสงนะครับผมไม่ได้คาดหวังเลยนะฮะ <laughs> ได้ก็ดีไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คงจะดวงไม่ดีขนาดนั้นนะดีนะมาทุกคนมาเรามาเปิดกันเราจะไปกันนะผมนะก็นิดนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ช่องเรานิดนึงนะเราทำคอนเทนต์ Summoners War อยู่ตลอดตลอดนะอย่างน้อยก็ week ก็หนึ่งครั้งนะฮะไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาเดี๋ยว week นี้เรามีนี่นะฮะ เราต้องเปิดอันนี้กันก่อนเราเอาออกมาสองร้อยอันพอนะฮะเปิดแค่นี้นะครับผมนะที่เหลือก็ไว้ก่อนนะฮะมาลุยกันเอ่อผมจะขออนุญาตเปลี่ยนร่างกลับนะแล้วก็รอบนี้จะเข้าไปที่นี่แทนนะครับผมกำลังผ่านพลังงานที่นี่นะฮะเออเล่นกิจกรรมฮาโลวีนอยู่ด้วยนะครับสุ่มกันนะทุกคนมาดูกันว่ากิโลผมจะได้มาเออยี่สิบครั้งอ่ะทุกคน มาดูกันว่าดวงเราจะแบบว่า เศร้าขนาดนั้นไหมขอมืดแสงตัวนึงได้ไหมกระต่ายสาวสายบูเนี่ยกระต่ายสายบูกระต่ายสาวบู <laughs> ปลาล้วน โอ้โห ปลาล้วนเลยมาถึงเปิดได้ดีครับโอ้โหทุกคน เปิดได้เท่มาก <laughs> อ่ะ ชนะไปหนึ่งตาแล้ว อุ้ยมาเลยหรือเปล่าไม่มานะฮะ เดี๋ยวนะ ปลาล้วนสองรอบอ่ะอ๋อไม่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 มีหน่อยหนึ่งมีหน่อยหนึ่งนะฮะไป ผมว่าเก่งมากนะผมจะลองปั้นอยู่นะครับใช้รูนนะครับของ สาย เอช พี นะครับ แล้ว โอ้ถ้าเดฟน้อยกว่ามันดีอะดิ เออพยายามไม่ให้ลงเดฟเลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับผม มา รอบที่สี่นะฮะ ยังคงเกลือต่อเนื่องนะฮะ นักรบพูด สี่สิบโลแล้ว ไม่รู้ว่าธาตุลมกับธาตุไฟจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับน่าจะ ประมาณสักเดือนหน้าอย่างงี้ป่ะหูมาสามโลเลยนะ สี่ดาวมาสามอันเลยนะสามโลเลยล่ะสามตัวหูยแปลว่ารอบหน้าผมว่าผมได้แล้วเนี่ยห้าดาวต้องมาแล้วครับผม นะฮะ มาชัวร์อย่างงี้มาชัวร์ไม่มาอีกเหรอ โอ้โหมันมันไปหมดแล้วว่าสี่ดาวเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห โลที่เจ็ดสิบครับผม ไป ลุยกันนะคลิปนี้ก็ตรงประเด็นเลยนะครับมาเพื่อเปิดสกอร์โดยเฉพาะนะฮะแต่ไม่ขอล้างตู้ได้หรือไม่นะฮะโอ้โห ฟ้าติดกันมาสองครั้งแล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่สามนะฮะทำมอเตอร์วอลฮะ <laughs> ไป อย่าให้มีครั้งที่สามผมบอกเลย ถ้ามีครั้งที่สามมันจะไม่ดีแล้วไงครับเกมบอกแล้วไงครับ <laughs> เอาครั้งที่สามไปดิ <laughs> ก็เกินไปเพื่อน ไปเกินไปหน่อยเออเอาไปเอาไปไป มา มาแล้วครับผม ขอเพื่อแสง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  เพื่อแสงฮะ อุ้ยได้มือแสงมาเป็นหมามาเลย <laughs> หมาแล้วครับผม โคตรเท่ โคตรกังฟูกระต่ายสาวบู โอ้เพิ่ง อยากเก็บไว้ว่ะทุกคนเพิ่งเก้าสิบโลเองอ่ะผมเก็บไว้ก่อนนะขออนุญาตเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือเวลาห้าสิบเอ็ดอ่ะมันไม่ต้องเปิดหมดก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมีธาตุอื่นมาอีกนะผมมีสกอร์ไม่เยอะนะผมจะเน้นมีครบเออเก่งไว้ที่หลังครบไว้ก่อน <laughs> ครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะไหนๆก็เข้ามาคีน่าแล้วครับเนี่ยตอนนี้มี roulette arena สุดเซอร์ไพรส์นะครับผมเข้าเล่น arena ก็จะได้แต้มมาหมุนนะครับได้ของค่อนข้างดีนะไหนๆเราก็เล่นอยู่แล้วแกเออเราเคลียร์ arena อยู่แล้วอุ้ย ได้โกเองอะทำไม week ที่แล้วตกเป็นโกเหรอโกสามทุกคนอันนี้มันแก้แค้นยังต้องเข้ามาก่อนนะไม่รู้เขาลืมปรับหรือเปล่านะฮะนะกิจกรรมนี้เล่นง่ายมากนะครับผมนะเข้ามาเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปอัปเดตตรงไอ้รูเล็ตให้เองนะครับผมอันนี้เรา refresh หนึ่งครั้งนะฮะ นี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เนี่ยหมดแล้ว refresh เจ็ดสี่หนึ่งเอ้ยสี่แปด แปดแปด โอเคเลยพอดีเลยขึ้นโกสาม นะฮะ refresh ฟรีหนึ่งรอบนะฮะ โอเคไปเนี่ยดีมากเลยครับมันง่ายขึ้นมากเลยนะพอแบบว่าถ้าสมมติว่าหน้าเนี้ยกดท้าทายแล้วมันไม่ต้องเข้าไปกด confirm อ่ะ นะฮะเพราะว่าเลเวลเราพลังเราสูงกว่าเยอะอะนะฮะ เมื่อก่อนจะต้องเข้าไปหน้านี้ก่อนใช่ป่ะแล้วก็แบบเนี่ยมันต้องเข้าไปหน้านี้ก่อนเนี่ยแล้วก็ไปกดสู้แบบเร็วอะไรเงี้ยมันเสียเวลานะเอาจริงอันนี้เป็น คิว โอ แอล ที่ดีมากนะครับ Quality of Life นะเออช่วยเราได้แบบว่าประหยัดเวลาในการเล่นนะฮะ นี่สัปดาห์ที่สามผมว่า ไอตั๋ว arena จะเหลือนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าการต่อสู้ฝึกหัดด้วยนะครับนะอันนี้ก็เข้ามาเล่น เออเล่นเรื่อยๆอ่ะไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะมันบางทีก็หาห้องไม่ได้ครับคือเก่งเกิน อันไหนเข้าไม่ได้ผมก็จะไม่ค่อยเข้าอ่ะปล่อยนะฮะ อย่างน้อยก็จะเข้ามาทำสัก สามรอบอ่ะพยายามอยู่นะฮะ เออไม่มีดีๆเลยเหรออันนี้อันนี้ได้ นะโอเค สามก็พยายามดูห้องที่มันพอเข้าไหวนะฮะถ้าเขาตั้งแบบว่าธาตุล้วนอะทุกคน ธาตุเดียวกันล้วนๆเงี้ยเราก็จะจัดตี้ไปตีเขาได้นะครับเพราะว่าโอกาสชนะเขาจะสูงหน่อยนะฮะ มานั่นแหละนะครับนี่คือถ้าจัดตี้ไปอย่างเงี้ยบางทีสู้ยากเนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาน้ำไปอาจจะโดนแพนด้าตัวเดียวตบเละเลยก็ได้นะฮะ แพนด้าเขาจะเก่งมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับผมก็จะเล่นแบบ safe ที่สุดนะครับแป๊บหนึ่งนะเคลียร์นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเล่น quest นั่นกันนะ quest กระต่ายเนี่ยเมื่อกี้เรารับมาวันเราได้เจ็ดสิบแต้มหมุนทีเดียวเลยนะฮะ นี่มันจะสุ่มให้นะครับ เราไปเคลียร์เด้มกันดีกว่า เนื้อเรื่องเนี่ยทุกคนมันจะต้องซื้อนะ ซึ่งถ้าซื้อมันประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ รางวัลพรีเมียมนะฮะ ดูดิ เนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ มันจะได้การันตีห้าดาวอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยอย่างละสิบแล้วก็ reset พรสูงสุดเนี่ยอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะซื้อหรือเปล่า นี่ เนื้อเรื่องนะครับ ค้นหาได้ไปนะครับ ไปเลยนะฮะ โอเคข้ามเลยนะฮะ สายข้ามมาดิ <laughs> เออเล่นยังไงไม่ให้ เอ็น พี ซี พูดนะฮะ เน้นทำ quest โอเค อันนี้ก็ให้เรา สัมผัสไออุ่น ตรวจดูรับ นี่นะฮะ ได้มาหนึ่งล้านใช่ปะเออ นะฮะ การจัดไปค้นหาได้จัดไป ได้เข้าไปข้างในนี้เหรอ ต้องเล่นเองฮะ ไม่ค่อยยาก โอ้โห ไม่ค่อยยากแต่ตัวผม ตัวผมจะทำยากแล้ว มันไม่ใช่ตัวเล่นนะดิ ไปโดนบ่อพิษ ตัวนี้ตัวใหม่จะไม่เคยเห็นเลยเนี่ย มอนใหม่เหรอ คือคานองเลเวลหกสิบหกเนี่ย น่าจะต้องขึ้นไปตรงนู้นหรือเปล่านะ โอ้ เหมือนบอส มาแล้วกระต่ายซาบุเอาวิ่งไปทางไหนอะ โอเค เจอกันแล้วนะ เหมือนชูลองเลยอะจริงคิดถึงไอ้นี่เลยอะวันพีซ <laughs> รับรางวัล ได้มาสามสิบหกอันนะฮะ ด่านถัดไป แกะรอย monster ต่อนะฮะปกติเขาต้องแจกตัวหนึ่งนะ ไอ้ quest อันเนี้ยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันแจกหรือเปล่าแฮะ สามแล้ว ถ้าได้มันจะเขียนว่าอะไรอ่ะ มันจะเขียนว่าได้บอลไม่ใช่เหรอวะ อันนี้ ไม่ได้จริงเหรอ ตึงเกินถ้าไม่ได้อ่ะ เนี่ยไม่ได้จริงเหรอทุกคน รอบนี้ไม่แจกนะฮะ เนี่ยเพราะปกติมันจะได้นะเป็นมอนน่ะ ยังไงวะ หรือว่ามีก่อนหน้านี้ ไม่แจกจริงเหรอ ไม่แจกจริงวะ <laughs> ทำไมไม่แจกสักตัวฮะแต่ตัวใหม่สักทีแจกสักตัวก็ได้นะฮะ จริงๆเราก็มีปัญหาเรื่องการ แบบว่าสุ่มหรอกแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพิ่มในเรื่อง monster มาแล้วเคยแจกไง เกิดการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวคนจะ ไม่เข้าใจนะทำไมไม่แจกอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคิดแทนก่อน รวบรวมลมหายใจของพีน้อยหนามสนด้วย เออหนามอย่างเดียวไม่ได้ต้องหนามสน เสร็จแล้วนั้นเราก็ไปใช้อุปกรณ์เพิ่มพูนลมหายใจ กับใครก็ไม่รู้อะไรวะเนี่ย warp กลับไปหาเมอว่าเรียบร้อยฮะ สี่แล้วนะครับ ได้มาสิบ ด่านถัดไปโอ้ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบกันนี่คือปลุกพลังได้เลยนี่หว่าทุกคนครับเพียรบอกว่าให้ไปเก็บสมุนไพรเก็บเห็ด สามต้นนะฮะ เราก็เก็บไปเผาหัว เออเผาสมุนไพร อันนี้มันคือใช้อัพพอเลยนะเนี่ยปลุกพลังใช่ป่ะเจ็ดร้อยห้าสิบกับสามร้อย น่าจะปลุกพลังขั้นห้าได้ครับ จัดการ ของเอลผู้ถูกในประเทศเอาเป็น summon ของคนอื่นเงี้ยเหรอ อ้าวไปซะแล้วง่ายจังเอ๊ะทำไมมันสีนี้อ่ะมันสีแดงๆอ่ะถ้าแสงเหรอเอ้ยไม่สีแดงเลย <laughs> สีเหลืองถ้าแสงเหรอเดี๋ยวนะได้มอนเหรอ มันไม่เห็นบอกว่าเราจะได้มอนเลยได้ปะเนี่ย ตรวจสอบช่วยข้าด้วยหากท่านช่วยข้าความลับเรื่องพลังของกระต่ายสาบูที่ข้ารู้ข้าจะบอกท่านจนหมดเปลือกช่วยอะไรอ่ะโอ้โหค้นคว้าดิ บันทึกก็ดิ นะฮะเจ้าสละ monster เพื่อเอาตัวรอด ช่างสมกับเป็นมนุษย์นะโอ้โหโคตรแย่เลยนะทิ้งพวกพ้อง เวียดมาแล้วครับไม่อยากรู้เอออยากรู้ไหมไม่อยากรู้ <laughs> สาย เอ็น พี ซี ต้องร้องไห้นะครับ เอ็น พี ซี ไม่ทันได้พูดนะครับผมด่านถัดไป ไปต่อคุยกับนักปราชญ์ monster ได้ rune แทนเฉยเลย ขั้นแปดแล้วเนี่ยได้ rune เฉยเลยนะ เป็น rune ป้องกันเหรอวะ ตกปลา รอแป๊บรอแป๊บ สามตัว ไปหนึ่งอัน กระต่ายชาบูนี่อ่าน skill แล้วเหมือนเกิดมาละลายแท้งนะครับแท้งแบบสาย defense อะ แบบพวกตัว defense หนาหนา อย่างใครอะพวกด้วงเหรอพวกด้วงน่าจะได้ defense ป่ะ สามตัวครบแล้วโอเค เอ้าตัวที่สี่มาหยุด หยุดไม่ทัน ออกก่อน ไป นักโบราณคดีสรุปนักโบราณคดีหรือนักโทษกันแน่ อันสุดท้ายนะครับ ได้สกอร์มาโถ่เอ้ยจริงๆมันต้องแจกบอลตัวหนึ่งใช่ไหม แจกไอ้นี่เหรอเนี่ย อีโมจิ เนี่ยเหรอกอธาตุน้ำ โอ้แล้วผมเอามอนธาตุไฟมาโคตรดูถูกน้องเลยเฮ้ย ปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้โอ้ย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  กอมันเฝ้าหลุมศพอยู่ เอา สู้อ่ะ เอาดิ สู้บอสอ่ะไม่อ่ะ ไม่ได้สู้เลยแค่นี้เลยนะฮะ ไม่ได้เพิ่มนะ ถ้าได้เพิ่มมันจะต้องเป็นขั้นหนึ่งถูกป่ะเพราะเราเปิดมาตัวหนึ่งเออนี่ไม่มีเอฟเฟกต์บันทึกอะไรเลยนะฮะโคตรแย่เลยอ่ะแจก scroll อันหนึ่งโอ้แจกน้อยไปหน่อยนะอันนี้ <laughs> แต่ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมไม่ยากนะไม่ยากครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวของภารกิจนะครับผมเนาะนะอันนี้ก็เอ่ออันนี้ใช่ป่ะรับทั้งหมด นี่เราก็จะได้ของทั้งหมดแล้วเพราะเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับใครอยากได้ก็ซื้อได้เลยนะครับตัดสินใจเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพ็คที่มีแนะนำไว้นะก็ซื้อได้นะครับถ้าใครอยากได้รางวัลเพิ่มเติมนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับกิจกรรม week นี้นะผมน่าสนใจก็คือ summon ตัวนี้นะครับผมเนาะนะใครที่ยังไม่ได้ก็รีบ summon แล้วกันนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะผมว่านะฮะที่แบบว่าละลายแท้งแบบเก่งจัดๆนะครับนอกจากจะใช้ เอช พี ตีแล้วก็ยังตีแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้า defense ต่ำกว่านะครับก็ผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับเอามาพวกเคาน์เตอร์พวกแท้งได้ดีมากๆนะผมว่านะครับโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะครับระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบแล้วก็มีนะกด Thanks เลยขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของเรานะครับฝากพวกเราชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับฝาก Summoners War Chronicles ไว้ด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดี